สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หูฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมองพบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
บรรยากาศเหตุบ้านการเมืองของเราวันนี้ก็มีหลายม็อบเหลือเกินเดี๋ยววันนี้จะไล่เลียงให้ฟังนะคะแต่ก่อนอื่นย้ำกับคุณผู้ชมหน่อยนะคะว่าสำหรับรายการฟังหูไว้หูของเราในวันศุกร์นี้เนี่ยนะคะก็จะมีช่วงของถามมาตอบไปซึ่งก็เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านส่งคำถามกันเข้ามาในรายการได้คำถามไหนที่คุณผู้ชมนั้นสงสัยอยู่ณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจการเมืองส่งมาถามอาจารย์วีระได้ช่องทางในการส่งคำถามก็คือ
ก็ถ้าอยู่ใน Line ID ของรายการฟังหูไว้หูคือ Line ID @2ears ที่ขึ้นบนหน้าจออยู่แล้วเนี่ย
ก็ส่งได้เลย
ก็ส่งได้เลยแต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้มาเป็นเพื่อนกับเรา
ค่ะ ยังไม่ได้มาเป็นในกลุ่ม LINE แอดนี้
ก็ไปโพสต์ไอ้โทษก็ไปเข้าแอดที่
แอด
Line ID @2ears ที่ขึ้นบนหน้าจอก่อนนะแล้วถ้าเกิดว่าคำถามที่เข้ามาระหว่างที่คุณระหว่างจัดรายการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันไหนที่มัน เป็นคำถามที่สมควรจะตอบก่อนเนี่ยถ้าผมกลับไปบ้านแล้วเนี่ยผมไปเปิดไล่ดูแล้วเนี่ยผมอาจจะตอบก่อนเลยก็ได้
ค่ะ
ยกเว้นที่เป็นความเห็น หรือมาถามความเห็นผมอย่างเงี้ย อะไรที่มันเป็นความเห็นบางทีเราก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน
เพราะมันเป็นมุมมองส่วนตัวด้วย
ใช่ใช่ใช่มันเอาขอให้เป็นคำถาม
ค่ะ
ความเห็นก็มีได้บ้างนะแต่ว่าไม่ต้องมาโต้แย้งอะไรกันไม่ต้องมาโต้เถียงอะไรกัน
ค่ะค่ะ
นะ รวมทั้งจะเสนอแนะอะไรก็ได้
ค่ะ
นะอันไหนที่ตอบได้ก่อนก็ตอบไป
ค่ะ
ถ้าไหนที่ สมควรจะตอบให้คนทั่วไปได้รับทราบในคำถามเดียวกันซึ่งอาจจะมีปัญหาคล้ายกันเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมาตอบตรงนี้
แล้วผู้ที่ส่งคำถามเข้ามาในรายการเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นรับเสื้อจากบริษัทท่อน้ำไทยด้วยนะคะที่เราจะแจกให้แต่ว่าไม่ได้แจกให้ทุกคนสุ่มให้
ใช่ใช่ ห้าคน
ค่ะ
ห้าคนแล้วก็วันจันทร์เราก็มาแจ้ง
เฉลยรายชื่อผู้โชคดี
ว่าใครได้นะคราวนี้เดี๋ยวก่อนที่จะคุยอะไรวันนี้เนี่ยนะ ต้องบอกกับคุณชุติมาก่อน
ค่ะบอกกับนุ่นเลยนะคุณผู้ชมล่ะคะ
นะว่า บอก คุณผู้ชมก็ฟังไว้กันแล้วกัน
<laughs> บอกอะไรคะ
<laughs> ไม่คือผมอะ เป็นห่วง เรื่อง ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ผมสังเกตดูว่าถ้ามันมีการชุมนุมทางการเมืองเนี่ย มันมักจะมี กลุ่มที่ชุมนุมเนี่ยเป็นกลุ่มหลัก
ค่ะ
แล้วก็คู่ขัดแย้งหลักเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมกับรัฐบาล
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีพันธมิตรเสื้อเหลือง ไม่ว่าจะเป็นกรณีนปช.เสื้อแดง คู่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกรณีของกปปส.เสื้อฟ้า คู่ขัดแย้งเนี่ยอย่างกรณีแรกนั้นน่ะ กับรัฐบาลคุณทักษิณ
ค่ะ
กรณีที่สองเนี่ย กับรัฐบาล คุณอภิสิทธิ์
คุณอภิสิทธิ์
กรณีที่สามเนี่ยกับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
คุณยิ่งลักษณ์
ทั้งสามกรณีนี้เนี่ย แม้ว่าจะมีคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุมเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ออกมาเป็นการเผชิญหน้า
มันเป็นลักษณะคล้ายๆว่า1ต่อ1แบบนั้นแหละ
คือต้องกับคู่ขัดแย้งหลักอยู่ที่ไหน
ค่ะ
นะขณะนี้เนี่ย เราก็ต้องจับให้ได้ว่า คู่ขัดแย้งหลักเนี่ยมันเป็นคู่ไหนกันแน่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
มันดูประหนึ่งว่า มันจะเกิดรายการที่คู่ขัดแย้งหลักมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า
อืม
นะคือผมก็ไม่ได้รู้ว่าคนที่เข้ามาชุมนุมนอกเหนือจากกลุ่มที่
ค่ะ
หลายๆชื่อเนี่ยนะ
หลักๆแล้วก็จะมีคณะราษฎร และอีกกลุ่มหนึ่งที่วันนี้ที่มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือปกป้องสถาบัน
ไม่เป็นไรหรอกประเด็นก็คือว่า คือมันจะไม่มีการชุมนุมสองกลุ่มพร้อมๆกันในขนาดที่มากด้วยปริมาณแล้วก็ความเข้มข้นของความขัดแย้งอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเรามองย้อนกลับไป นะ สภาพการแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วง ไม่ใช่เรื่องการเผชิญหน้าอย่างเดียว แต่มันจะก่อให้เกิดสถานการณ์ที่เป็นเงื่อนไข
เงื่อนไขอะไรอีกคะตอนนี้ก็มีเงื่อนไขอยู่3เงื่อนไขแล้วนะ
ไม่ใช่เป็นเงื่อนไข ที่จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้อเรียกร้องแล้วล่ะ
ทั้ง3ข้อนั้นอาจจะไม่ใช่
ไม่เกี่ ยวว่าเป็นเงื่อนไข
อาจจะมีงอกออกมา
อันเนี้ยที่จำได้ไหมว่า มีคนไปถาม
ค่ะ
ก็จะถามกันบ่อยถามผบ.ทบ.คนใหม่ถามนายกถามอะไรพวกนี้
ค่ะ
คือถ้าเกิดมันไม่มีสภาพการบังคับที่เป็นเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอะไรตามมาอย่างที่เราเป็นห่วงกันนะอันนี้ผมฝากไว้ก่อนผมยังไม่วิเคราะห์หรอก
ค่ะ
นะเพราะว่าบางอันมันก็คลี่คลาย บางอันก็มันก็เป็นปมใหม่ ขณะนี้การติดตามสถานการณ์เนี่ย ต้องมีความแม่นยำในข้อเท็จจริง
ค่ะ
แล้วก็พอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยมันถึงจะประเมินสถานการณ์ได้ถูก
ค่ะ
ไอ้ความคลี่คลายอย่างที่เห็นอันแรกเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือ การดำเนินการที่จะเปิดสภาสมัยวิสามัญ นะซึ่งแม้ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นวันไหนแน่นอนก็ตามทีเนี่ยแต่ดูจากการเคลื่อนไหวการพูดการอะไรแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเชื่อได้ว่าจะไม่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้คงจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าส่วนจะช้าไปเร็วไปยังไงอันนี้ผมไม่กล้าไปวิจารณ์
ค่ะ
ในแง่ของการดำเนินการตรงนี้ แต่อีกนั่นแหละ อันนั้นคือความคลี่คลายว่าจะย้ายเวทีความขัดแย้งหรือว่าการถกเถียงกันไปไว้ที่รัฐสภาแต่นั้นต้องครับว่าที่รัฐสภาต้องมีคำตอบบางคำตอบนะ
ค่ะ
จะออกมารูปไหนก็เรื่องหนึ่ง ในเวลาเดียวกันมันก็มีความคลี่คลายอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ศาลรัฐบาล
ค่ะ
แล้วก็สื่อ
สื่อ
เดี๋ยวอันนี้จะคุย ในจังหวะที่ในช่วงที่
ค่ะ
2นะในเวลาเดียวกันถ้าเราดูความเคลื่อนไหวขณะนี้เนี่ย นะมันอีลุงตุงนางไปหมดละถ้าถามผมนะผมบอกตามตรงว่าผมติดตามไม่ทั่วถึงหรอก
อย่างการปล่อยตัวแกนนำเนี่ยก็ปล่อยตัวออกมาแต่ว่าภายหลังแกนนำบางคนก็จะถูกจับเข้าไปใหม่เพราะว่ามันเป็นคดีมา
คือมันเป็นคดีซ้อนคดีคุณนุ่น
ซ้อนคดีใช่ค่ะ
คดีซ้อนคดีคดีที่เขาออกหมายจับเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาบ้างกันยาบ้างนะแล้วมันก็จะมีของใหม่ซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรตอนนี้แล้ว ตำรวจก็ไปขอหมายศาลออกหมายจับเยอะแยะขณะนี้ทั้งที่คุมตัวแล้วทั้งที่ปล่อยตัวออกมาเนี่ยอันนี้การปล่อยตัวเนี่ยมันเป็นการคลี่คลาย
ค่ะ
แม้แต่เรื่องเกี่ยวกับสื่อที่ศาลมีการเปลี่ยนคำวินิจฉัยหรือคำสั่งเนี่ย
เกี่ยวกับ Voice TV
หลายๆอันเนี่ยอันนี้ก็เป็นความคลี่คลาย
ค่ะ
แต่ที่ไม่คลี่คลายก็คือปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานที่จังหวัดชลบุรีแล้ววันนี้ตลอดทั้งวันหลายๆที่แล้วจะเกิดขึ้นต่อเนื่องอีกหลายๆจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปดูต่อว่า ความมุ่งหมายหรือเป้าหมายเนี่ยมันคืออะไร ต้องการให้เกิดอะไรขึ้นต่อไป
ค่ะแต่ว่าเอาเป็นสิ่งที่อาจารย์เป็นห่วงเนี่ยนะคะก็คือห่วงการเผชิญหน้าเรื่องของการที่จะมีเงื่อนไขเนี่ยงอกออกมาแต่ว่าในฝั่งของภาครัฐถ้าดูเรื่องของว่าลดอุณหภูมิลงเนี่ยก็จะใช้อำนาจทั้งในส่วนของบริหารตุลาการแล้วก็นิติบัญญัติเอามาช่วย
นะ อย่างวันพรุ่งนี้ที่ผมว่าคลี่คลายเนี่ยพรุ่งนี้จะมีการหารือกัน4ฝ่าย
ค่ะ
นะคุณชวนบอกว่าพรุ่งนี้จะหารือกัน4ฝ่ายประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญเนี่ย คือฝ่ายตัวแทนรัฐบาลตัวแทนสสฝ่ายค้านตัวแทนสสรัฐบาลแล้วก็สวเพื่อจะกำหนดเวลาในการอภิปรายเพราะมันมีคนปรามาสว่า
ค่ะ
คุณพูดกันไปแล้วก็ว่ากันไปว่ากันมาแล้วก็ไม่มีอะไรชัดเจน
เหมือนกับว่าถ้าเกิดการเปิดประชุมวิสามัญอันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์
ซึ่ง ที่จริงการใช้วิธีการเปิดประชุมรัฐสภาแบบ
วิสามัญ
วิสามัญหรือไม่วิสามัญก็ได้ใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 165 เนี่ยเพื่อหารืออะไรเนี่ยมันมักไม่เกิดผล
ค่ะ
ไปถึงจุดที่คนคิดว่ามันมี solution ถ้าเกิดว่าทางรัฐสภา ไม่สามารถให้ทางออกได้เนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วนะ
ค่ะ
นี่ผมพูดไว้ก่อนกันแล้วกัน
ซึ่งคุณชวนก็ย้ำเนี่ยนะคะว่าก็ให้ทุกฝ่ายไปช่วยกันให้ความคิดเห็นต่อการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ปัจจุบันอย่าใช้เวทีนี้เป็นการโจมตีกันทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันไม่ใช่เปิดสภาเพื่อไม่ไว้วางใจหรือว่าด่ากันอันนี้ท่านย้ำไว้
อันนั้นก็อันนั้นละแต่เรื่องของรัฐบาลเนี่ยที่มีท่าทีชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะร่วมหัวจมท้ายนะไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรครัฐบาลอยู่แล้วใช่ไหมแกนนำ
ค่ะ ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยนี่ก็มีท่าทีชัดเจนคุณอนุทินน่ะ
ค่ะ
ซึ่งคนก็ไปโฟกัสแกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีลาออกแล้วเนี่ยเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งอะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
แกบอกเลยบอกว่า มาด้วยกันไปด้วยกัน
พรรคภูมิใจไทยนะจะไม่ทิ้งรัฐบาล
คือมันมีคนน่ะเสนอเป็นแนวคิดไม่ใช่เสนอเรียกร้องอ่ะว่าให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถอนตัวถ้าถอนตัวแล้วรัฐบาลคุณประยุทธ์ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่คุณอนุทินก็ชัดเจนมา2วันแล้วนะเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันก็ไปถามเรื่องประเด็นเลยว่าถ้าเป็นแคนดิเดตนายกในลำดับต่อไปเนี่ยท่านก็บอกว่าขอเป็นรองนายกรัฐมนตรีภายใต้การที่จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นท่านประยุทธ์
ใช่ คือถ้าไม่พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาเอาคุณออก
<laughs> ช่วงนี้นายกเครียดปะคะอาจารย์
ก็สลับไปสลับมานะตอนนี้บางวันก็ดูท่าทางเครียดนอนไม่พอ
ค่ะ
หน้าตาบูบี้ก็มี
ค่ะ
วันนี้ก็จ้าจ๋ากับสื่อมวลชน
ค่ะ
นะเท่าที่ผมฟังแต่ว่าประเดี๋ยวเดียวนะ
ค่ะ
จ้าจ้าจ๋าจ๋าจ้าจ้าจ๋าจ๋านี่ไม่รู้ยังไงนะ
ค่ะแต่ว่าก็มีคนไปถามประเด็นนี้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเครียดหรือเปล่าท่านก็บอกว่าไม่รู้สึกเครียดเพราะว่าชินแล้วอยู่ในหน้าที่มา5ปีแล้วค่ะดังนั้นก็เลยรู้สึกเครียดจนชินแล้วความมี
หมายความว่าแกยอมรับว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยคสช.
ค่ะ
บวกกับการเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี 2560 หลังการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องต่อเนื่องกัน
ใช่แล้วก็มีความเครียดแต่เป็นเครียดจนชินรับมือได้
อ๋อ เหรอโอ้เก่งเว้ยเก่งเก่งเก่ง
คงทำนองนั้นนะคะ แต่ว่าท่านเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดสถานการณ์โควิดนี่สุดท้ายเรามีการต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีก1เดือนถูกไหมอาจารย์
วันนี้เขามีการประชุมสบค
ค่ะ
เงียบๆต่อไปจนตรง
เงียบๆเลย เขาอาจจะไม่เงียบก็ได้นะแต่พื้นที่ข่าวไปอยู่ที่การชุมนุมหมด
ไม่มันก็จะ คือคนก็ไม่สนใจแล้ว
ค่ะ
จริงๆขณะนี้เนี่ย ถ้ามันมีคนติดโควิดในการชุมนุมนี่นะมันต้องมีการแจ้งตัวเลขแล้วถูกไหม
ค่ะค่ะ
ประชุมชุมนุมกันตั้งหลายวัน7วันแล้วเนี่ยถ้าใครที่ติดโควิดจากการชุมนุมเนี่ยมันต้องไปโรงพยาบาลต้องมีรายงานแล้ว
ค่ะ อันนี้ยังไม่มี
ไม่มี
มีมาแต่จากต่างประเทศวันนี้มี9ราย
มีแต่เป็นกรณี import case ทั้งนั้น
ค่ะ
เอานี้ล่าสุดนะนักท่องเที่ยวจีน
ที่มาเมื่อวานนี้
ผมก็ดูอ่ะโหมาในชุดอวกาศเลยเหรอ
39 คนตอนแรกนึกว่ามี41ค่ะอาจารย์แต่ว่าสุดท้ายมา39แต่ว่าจะทยอยมานะคะ
เป็นพวกไหนอ่ะเป็นพวกไหนอ่ะ
ก็กลุ่มที่มีศักยภาพเนี่ยนะคะคือล็อตแรกเนี่ยมาจากเซี่ยงไฮ้ก่อน
ดูแล้วไม่เห็นมีศักยภาพเป็นลากกระเป๋าก็กระเป๋าอะไรก็ไม่รู้
อาจารย์ผ้าคีริ้วห่อทองเราอย่าไปปรามาสเขาแบบนั้น
อ๋อเหรอโอ้
<laughs> แต่เป็นกลุ่มที่
ไม่รู้ก็เห็นลากกระเป๋าอะไรงั้นอ่ะ
ก็มีสตุ้งสตังแหละเพราะว่า state quarantine ของเขาเนี่ยก็คือเป็นสถานที่ที่เขาเลือก
อ๋อเหรอเขาเลือกในกรุงเทพนะ
ใช่ ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพรถ
แต่เขาไม่เปิดเผยรายชื่อโรงแรมนะ
คง พอรู้อะแต่ว่าไม่อยากจะไปพูดเลยเดี๋ยวก็จะกลัวกันเปล่าๆ
ค่ะ ก็ต้องผ่านมาตรฐานก็คือกักตัว 14 วันถูกไหมคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็จะมีการเรียกร้องว่า14 วันลดเหลือ 10 วันได้ไหมสำหรับการกักตัวท่านนายกบอกว่าเรื่องนี้กำลังหารือกันอยู่นะคะซึ่งก็เป็นข้อเสนอแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจ
ไอเนี้ยเป็นหนูตะเภา เป็น pilot project
ค่ะ
ถ้าทำได้เดี๋ยวก็จะเพิ่มจำนวนเดี๋ยวก็จะเพิ่มอะไรต่ออะไรก็ไม่เป็นไรหรอกก็ลองดูแล้วกันอันไหนที่ทำได้ก็ทำไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันไหนที่ทำแล้วมันติดก็แก้ไข
นายกก็ยังฝากให้ทุกคนช่วยติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจด้วยเนี่ยนะคะไหนๆพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจ
งั้น นายกให้ติดตามเรื่องเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
เอาเรื่องพรุ่งนี้แล้วนะไม่ใช่พรุ่งนี้ปรืนนี้สิ
ค่ะ 23 ตุลาคม
วันที่ 23วันหยุดเนี่ยจะเป็นวันแรกที่จะเริ่มไอโครงการ
มาตรการคนละครึ่ง
มาตรการคนละครึ่งนะ
ที่รัฐให้ 3,000 บาท
ตอนนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
มา ลงทะเบียนกันแล้วจนณวันที่ 21 ตุลาคมเนี่ยนะ
ค่ะประมาณ
6,700,000 คน
เพราะฉะนั้นยอดของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยก็ยังมีอยู่เพราะให้10 ล้านคนถูกไหมคะ
ใช่ยังได้อยู่แต่ว่าเขาตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ย6.4
ค่ะ
ล้าน นะหมายความว่าจะเริ่มใช้เงินได้กรรมวิธีเนี่ยเมื่อได้รับ SMS ยืนยันสิทธิ์แล้วเนี่ยก็ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อน
ค่ะสำหรับเรานะประชาชน
ยื นยันตัวตนให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า คุณจะต้องโอนเงินของคุณน่ะเข้าไปอยู่ในแอปนี้ก่อน
ไม่ใช่จะมีแต่เงินของรัฐนะ
ไม่เงินของรัฐไม่อยู่กับเรา
ค่ะ
เงินของรัฐเขาไม่ได้จ่ายให้เราเงินของรัฐเขาจ่ายให้ร้านค้า
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาเงินของเราเนี่ยเป็นซีดมันนี่
ค่ะ
เป็นเงินเริ่มต้นเราต้องโอนเงินของเรามาไว้ในนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วเราไปซื้อของไม่ให้เกิน150ถ้าส่วนที่เกิน150เนี่ยเราต้องจ่ายเอง
เพราะว่ารัฐให้150 บาทต่อคนต่อวัน
ใช่ ถูกต้องแล้วให้ใช้จนหมด
ค่ะ
3,000 นะ ถ้าไม่เข้าใจวิธีการเนี่ยก็ไปลองทำดูก็แล้วกันนะเพราะเขาก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเราซื้อของ400ใช่ไหมเราโอนเงินไป400 รัฐบาลเขาจ่ายให้ร้านนั้นนะแค่150
ค่ะ ค่ะ
บาท ถูกไหม
แต่ว่าเราก็ต้องมีเหมือนกระเป๋าสตางค์ของเราอ่ะ
เราต้องมีกระเป๋าตังค์เราด้วยนะไม่ใช่ไม่มีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อของ400เราจ่ายไป250 ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม250ใช่ไหม
250และทีนี้เนี่ยคือร้านค้าที่สมัครเข้าร่วมโครงการตอนนี้มียอดเนี่ยนะคะจำนวนกว่า 300,000 ร้านค้าทั่วประเทศค่ะอาจารย์เราเองก็สามารถไปค้นหารายชื่อแล้วก็ที่ตั้งร้านค้าได้จากเว็บไซต์ www.konlakrung.com นั่นเองนะคะเพราะว่าอะไร
ที่จริงมันมีเรื่องไอ้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ผมไม่อยากพูดอะนะ
ค่ะ
ผมอยากจะขอเวลาคุยเรื่องเกี่ยวกับ คือต้องบอกคุณนุ่นนะ มันสับสนอลหม่านมาก
อืม
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะ
ที่มาที่เราพูดว่าอะไรล่ะสื่อในสถานการณ์สับสน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นสามส่วนละ
ค่ะ
มันเป็นสื่อ มันเป็นเรื่องของศาล
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเรื่องของรัฐบาล
ค่ะ
นะอีลุงตุงนางสังขยาแล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน
ค่ะ
มีรายละเอียดที่น่าสนใจ
ค่ะแต่
ขอคุยหน่อย
ได้ค่ะน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยนะคะในท่ามกลางที่สับสนอลเวงกันอยู่แบบนี้การแยกข้อเท็จจริงต้องทำยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ ย้ำกับคุณผู้ชมนะคะว่าในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ค่ะรายการของเรามีช่วงของถามมาต่อไปที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะส่งคำถามที่สงสัยกันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจการเมืองโดยช่องทางในการส่งคำถามนะคะที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ Line ID @2ear ซึ่งเราก็จะคัดเลือกผู้โชคดีเนี่ยนะคะมอบเสื้อให้จากบริษัทท่อน้ำไทยนั่นเองค่ะช่วงนี้ก็อาจจะมีคำถามโดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการชุมนุมและท่ามกลางข่าวสารที่มันสับสนอลหม่านแบบนี้ฐานะในสื่อสารมวลชนเราก็ทำงานยากลำบากพอสมควรอย่างกรณี Voice TV
คือ เดี๋ยวต้องแยกอย่างนี้
ค่ะ
คือ เมื่อก่อนเนี่ย มันมีคำคำเดียว คือสื่อมวลชน ใช่ไหม
ค่ะ
mass media โอเคไหม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่มันมีคำคำเดียวเราก็หมายความถึง หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ แล้วก็วิทยุ
ค่ะ
นะ อาจจะมีเล็กน้อย ที่เป็นเว็บไซต์โอเคไหม ไอ้นั้นมันเป็นยุค 3G
อันนั้นมี World Wide Web อะนะคะ
เป็นยุค 3G
ค่ะ
นะการส่งผ่านข้อมูลในมือถือเนี่ยมันก็ไม่หลากหลายเท่า
ค่ะ
นะ ต่อมามันเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าโซเชียลมีเดีย เขาแปลเป็นภาษาไทยว่าสื่อสังคมซึ่งผมก็ไม่ค่อยดูแล้วแปลแล้วมันไม่ได้ความสักเท่าไหร่นะ
ค่ะ
โซเชียลมีเดีย
ค่ะ
นะหมายความว่าก็เป็นสื่อเหมือนกันแต่ว่าเป็นสื่อที่ไม่ได้เป็นสื่อแบบ mass media มันคือพูดง่ายๆว่ามันเกิดจุดตัด กับสิ่งที่เป็นยุค 4G ไอ้จุดตัดสำคัญเนี่ยมันขยายตัวไปเป็นแอปต่างๆซึ่งแอปพวกนี้เนี่ยเขามีขีดความสามารถสูง
ค่ะ
แล้วก็พ่วงกับอินเทอร์เน็ตที่มันเป็นความเร็วสูงมันเป็นบรอดแบนด์มันเป็นระบบใหม่มันเป็นอย่างที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ย 4G เต็มรูปแบบเนี่ย มันก็เกิดการส่งข้อมูลซึ่งต้องบอกว่ามันทำหน้าที่ได้ไม่ต่างจากสื่อมวลชนสมัยก่อนดีไม่ดีเนี่ยความฉับไวอาจแล้วก็ความคล่องตัวเนี่ย อาจจะมากกว่า
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยรัฐบาลเวลาสื่อสารเนี่ยส่วนใหญ่ของรัฐบาลเนี่ยมันออกไปทางสื่อมวลชนวิทยุโทรทัศน์แถลงข่าวแต่คนที่เขาชุมนุมหรือเคลื่อนไหวเนี่ยมันออกมาทางสื่อทางด้านออนไลน์
ค่ะ
งั้นมันก็กลายเป็นระบบที่เรียกว่าออนไลน์ออฟไลน์อะไรก็อุตลุดพอนี้พอมาถึงสถานการณ์จริง เราก็เห็นนะอันนี้เราพูดแบบแฟร์ๆว่าการขับเคลื่อนของการชุมนุมตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมมาจนถึงขณะนี้หรือแม้แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อาจจะไม่ชัดเจนนะแต่โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 13 มาจนถึงขณะนี้เนี่ย บทบาทที่ผ่านทางออนไลน์เนี่ย ด้านหนึ่ง มันก็เหมือนการระดมคนนะ
อืม
การถ่ายทอดสด Facebook Live ของ
ค่ะ
อะไรต่างๆอีกด้านหนึ่ง มันก็เป็นการทำให้คนติดตามข่าว
รู้สถานการณ์แบบเรียลไทม์
รู้สถานการณ์เรียลไทม์ได้แต่ว่ามันไม่มีฟิลเตอร์มันแยกแยะออกได้อันนี้ผมก็เห็นใจแม้แต่ในสถานการณ์ปกติ
ค่ะ
ก็ไม่ง่ายนะในการรับมือกับข่าวปลอมบ้างข่าวกึ่งเท็จกึ่งจริงบ้างเนี่ย
อืม แล้วมันจะไปเชื่อมโยงกับคำว่าจรรยาบรรณของสื่อ
ใช่ ไอ้นั้นอีกเรื่องหนึ่งอะนะมันไอ้นั่นมันก็เป็นคำลอยๆอีกทีนะคราวนี้พอมาถึงประเด็นเนี่ยพอมันมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่
ค่ะ ค่ะ
16
สลายม็อบ
ตั้งแต่วัน 10 15 14 15 16 17แถวๆเนี้ยเราจะเห็นว่า คนเนี่ยมันถูกดูดไปดูวันนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเนี่ย ในมาตรา 9 แล้วก็มาตรา 11เนี่ยมันจะมีอันหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการห้ามเปิดเผยข้อมูลที่จะเป็นการกระทบต่อความมั่นคงศีลธรรมอันดีเนี่ยซึ่งอันเนี้ยเดิมเนี่ยมันใช้งานได้
พรบคอมด้วยค่ะ
ใช่ไหมไม่อยากให้สถานีโทรทัศน์MCOT อสมทช่อง 30 ออกอากาศก็มาเลย
ค่ะ
หยุดออกอากาศขึ้นจอดำได้
จอดำ
เดี๋ยวนี้นะหนังสือพิมพ์ไปเลยไปออฟฟิศ
ก็มีอยู่แล้ว
ทำการล็อกไม่ให้พิมพ์ได้อะไรได้อะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
วิทยุก็ ออฟไปเลยได้นะใช่ไหม
อืม ค่ะ
เปิดเพลงอย่างอื่นไม่ให้ทำรายการสมัยก่อนเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แต่สมัยนี้มันยากเพราะฉะนั้นผมเห็นใจทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เขาจะต้องดำเนินการนะคราวนี้การดำเนินการของเขาเนี่ยเขาก็ต้องใช้ประกาศคำสั่ง ไอ้ตัวที่มันเป็นปัญหาที่สุดเนี่ย มันคือคำสั่งของหัวหน้าผู้รับผิดชอบสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ 4 ลงวันที่ 16 ตุลาคม 2563 ชื่ออะไรพลตำรวจเอกอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ ผู้บัญชาการผบตร.
ผู้บัญชานั่นแหละ
ค่ะ
ในนั้นเนี่ย เขาเหวี่ยงแหเลย นะบอกว่าไอ้ กี่อันนะไอ้ที่ว่ามี Voice TV ออนไลน์ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ประชาไทย .com
The Standard
The Standard
The Reporter
The Reporter
เพจของเยาวชนปลดแอก
เนี่ย
ค่ะ
5 อันเนี่ย
ค่ะ
นะ คือตีขลุมไปหมดเลยว่า มีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีการไปขออำนาจศาล ห้ามออกอากาศทั้งหมดเลย
ค่ะ
ทั้งแพลตฟอร์มเลย
อันนั้นคือคำสั่ง
คำสั่งเมื่อวานนี้ที่เรามาพูดให้ฟังแต่นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ คือเมื่อวานนี้คุณพุทธพงศ์เนี่ยนะคะที่เป็นรองปลัดกระทรวง DES เนี่ยที่เขาบอกว่าคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะศาลอาญาเนี่ยก็คือมีคำสั่งปิดเว็บไซต์คุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีนะศาลอาญามีคำสั่งปิดเว็บไซต์ Facebook ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ Voice TV ค่ะอาจารย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของสำนักข่าว
โอเค
Voice TV เขายังสามารถดำเนินนำเสนอข่าวได้แต่ต้องดำเนินการเปิด account ใหม่และก็นำเสนอข่าวหรือข้อมูลให้เป็นไปตามกฎหมายอย่าฝ่าฝืนคำสั่ง อันนี้ที่ท่านออกมาแถลง
แต่ว่าในระหว่างที่อย่างเงี้ย มันก็มีการไต่สวนเพิ่มเติม
ค่ะ
แล้ววันนี้พลิกเลย
พลิกเลย
ไปอีกแบบนึงเลย
ค่ะ
คือ
ศาลอาญายกคำร้อง
เพราะว่าตัวแทนของบริษัท Voice TV เนี่ยเขามายื่นคัดค้านคำร้องให้คือขอให้เพิกถอนคำสั่ง
ค่ะ
เพิกถอนคำสั่งที่ว่าให้หยุดออกอากาศ Voice TV สื่อสังคมออนไลน์ในนาม Voice TV เยาวชนปลดแอกเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกว่ามีเนื้อหาสาระผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐเนี่ย โดยบอกว่าเนื้อหาบางอย่างมีลักษณะชักชวน
ค่ะ
ให้คนเข้าร่วมชุมนุมฝ่าฝืนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง แต่เนื่องจากว่า ทางราชการเนี่ยไม่สามารถให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยปิดกั้นการเข้าถึงช่องเป็นการเฉพาะของข้อมูลแต่ละรายการ
ค่ะ
ที่จะไปออกได้
ค่ะ
ก็เลยขอให้ปิดช่องทางทั้งหมด อันนี้มันเป็นที่มาของเมื่อวานนี้
อืม ค่ะ
ศาลเขาก็บอกว่าเนี่ยนะไอ้เรื่องการห้ามปิดห้ามเปิดต้องสอดคล้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อธิบายไปโยโยไปปั๊บเนี่ย ปัญหาก็คือว่า เจตนารมณ์ของการจะเซ็นเซอร์เนี่ย ศาล คือย่อมุ่งคือให้ศาลเนี่ยห้ามเฉพาะเจาะจงซึ่งข้อมูลที่มีความผิด ตามมาตรา 20 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 3 ของพรบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
โดยเฉพาะเจาะจงเป็นรายข้อความ
อืม
ซึ่ง มันคนละเรื่องกับการปิดทั้งหมดนะ
ค่ะอย่างฝั่งทนายความเนี่ยเขาก็ให้รายละเอียดตรงนี้เอาสรุปรวมความที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะบอกว่า
ได้
คือทำได้เนี่ยมันต้องมีการเฉพาะเจาะจง
เออ
ไม่ใช่ไปปิดทั้ง URL
เออ
ก็คือข้อมูลอะไรที่อาจารย์บอกไปเนื่องจากว่ามันเกินกว่าที่กฎหมายเนี่ยคุ้มครอง
เออเออ อืม
โดยช่องทางใดนำเสนออะไรก็ให้ผิดแค่ส่วนนั้น
อืม
ไม่ได้ผิดทั้งสื่อ
แต่ปัญหาคือว่า ทางกระทรวงดิจิทัลเนี่ยที่มาร้องเรียนเนี่ยไม่ได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าการขอให้ปิดสื่อทั้งช่องทางเนี่ย คือพูดง่ายๆว่า เขาไม่ได้มาอธิบายให้ศาลฟังว่าการปิดสื่อบางส่วนกับการปิดสื่อทั้งหมด
ค่ะ
ทุกช่องทางเนี่ย ศาลไม่รู้ข้อเท็จจริง
อืม
พอไม่รู้ข้อเท็จจริงศาลเข้าใจว่า
ค่ะ
มันเป็นการปิดกั้นเฉพาะเนื้อหาบางส่วน
ค่ะ
ที่นำมาเสนอต่อศาล ไอ้คำสั่งศาลที่ออกไปก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ยกคำร้อง
เนาะ
ของศาลอาญาเดิมที่ออกมาเห็นไหมเนี่ย
ค่ะก็เป็นการว่าศาลอาญายกคำร้องผู้พิพากษาพิเคราะห์และเห็นว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 35 วรรค 2 ห้ามรัฐปิดสื่อมวลชนเพื่อริดรอนเสรีภาพในการนำเสนอข่าวสาร
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่
ค่ะ
แม้จะมีการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินรวมทั้งข้อปฏิบัติรวมทั้งพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เนี่ยแต่วัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยเขาต้องการให้มีเฉพาะข้อความเฉพาะเรื่องที่มันเข้าข่ายว่าเป็นการชักชวนทำให้เกิดปัญหาความมั่นคงไม่ใช่ว่าสาดไปทั้งหมด
ค่ะ หว่านแห
อันนี้ ผมก็ไม่เคย เห็นการแยกแยะแบบนี้เพราะ สมัยก่อน หนังสือพิมพ์ก็หนังสือพิมพ์
ค่ะ
วิทยุก็วิทยุโทรทัศน์ก็โทรทัศน์มันชัดเจนแต่อันนี้มันโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
URL แพลตฟอร์มอะไรเงี้ยผมว่า
และการเขียนโปรแกรมของแต่ละช่องก็มีหลายช่องทางเหลือเกิน
<laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันก็เกิดความมึนไปหมดสรุป แต่ผมมองงี้นะ ผมมองว่าอันนี้มันก็เป็นการผ่อนคลายนะทางอ้อม
ค่ะ
นะ คือเราก็เข้าใจอะว่า ทางฝ่ายราชการที่เขาดูสถานการณ์เขาก็คิดว่าถ้าไม่มีการเผยแพร่ข้อมูลในลักษณะที่ไลฟ์บ้างหรือว่าอาจจะบางทีมันมีข้อความบางอย่างออกมานะซึ่งมันก็หนักๆ
อืม ค่ะ
นะอย่างที่ว่า
ไม่มีเซ็นเซอร์เลย
ไม่มีเซ็นเซอร์ที่ว่าคุณประยุทธ์อ่ะโอ้โหก็หนักเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแกเปิดดูแกก็คงไม่ happy อ่ะนะประมาณนั้นอ่ะนะทั้งนู่นทั้งนี้อ่ะช่างมันไม่ต้องพูด
อืม ค่ะ แต่ว่าประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยในกรณีที่ค่ะ
เดี๋ยว นะ ไอ้การผมถึงบอกว่าการรับมือ ของรัฐบาล แล้วก็ของศาล ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสื่อกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองในลักษณะที่มันไปโยงกับแอปต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
มันซับซ้อนมาก
อืม
นะ คือขณะนี้ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดคนทุกคนมีมือถือหมดทุกคน 4G หมดนะทุกคนสามารถจะดู Facebook เล่น Facebook เป็นเล่น LINE เล่น Twitter แล้วคือเขาก็ต้องไปหาข้อมูลจากตรงนั้น
ค่ะ
มันไม่มีทางอื่นน่ะใช่ไหมดูโทรทัศน์บางทีก็ไม่ทันน่ะฟังวิทยุบางทีก็ไม่มีรายงานหนังสือพิมพ์ไม่ต้องพูดเลยนะต้องตอนเช้าอีกวันมานั่งอ่านนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ เด็กยุคนี้สมัยนี้เขาบอกว่าโอ้โหนี่มันยุคไหนแล้วสมัยไหนแล้วและการใช้ในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย
ใช่ใช่
ของไทยเราจำนวนของผู้ใช้นี่เป็นลำดับต้นๆของโลกเลยด้วยซ้ำไป
ไมาก็ไอจำนวนแรกเขาช่างมันเถอะเอาว่าใช้งานจริงๆแล้วก็ได้จริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงขั้นปฏิบัติการเนี่ย
ค่ะ
มันก็เกิดความไม่ลื่นไหล ถ้าเกิดรัฐบาลจะ ตะบึงตะบันทำอย่างเต็มที่ก็ถูกวิจารณ์
ค่ะ
<coughs> ในเวลาเดียวกันการจะ จำกัดหรือบริหารจัดการให้มันเป็นไปตามทิศทางที่มันเป็นไปได้เนี่ยผมคิดว่าทางออกมันต้องเป็นอย่างนี้คุณนุ่น คือรัฐบาลต้องเพิ่มความถี่นะ ในการชี้แจงสถานการณ์
อืม
คือไม่ใช่ตอบโต้อย่างเดียวอะต้องมาอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและคำสั่งประกาศบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้เผยแพร่
ค่ะ
นี่พูดก็พูดเถอะ
ค่ะ
ผมก็ตามดูนะประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบ คำสั่งของหัวหน้าผู้รับผิดชอบซึ่งเป็นตัวสำคัญเนี่ยมีเป็น 14-15 ฉบับแต่ว่ามันไม่ได้นำลงในราชกิจจานุเบกษาครบถ้วนเราก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรอะไรปลอมอะไรไม่ปลอมเราก็ดูไม่ออกแล้วตอนนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยเป็นยุคที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและภาครัฐต้องจับประเด็นนี้เนี่ยให้ถูกทิศถูกทางไม่งั้นมันจะสับสนแบบนี้แล้วก็เกิดผลกระทบ
ขนาดผม
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะไปตามข่าวอะไรให้มันชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
มันยังไม่ได้เลย
นี่เป็นการรับมือที่เกี่ยวข้องกับสื่อแต่ว่าการรับมือทั้งในส่วนของรัฐบาลและการรับมือทั้งในส่วนของศาลยังมีให้เราได้ติดตามอีกเยอะค่ะแต่ว่าจะมีประเด็นไหนมิติไหนอันนี้ต้องรอดูต่อไปยาวๆแล้วกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จริง สวัสดีครับ